สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปทำขนมจีนน้ำยากันนะคะ ตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาเตรียมทำเป็นเส้นขนมจีนกันก่อนเราจะใช้เป็นใบตองเขียวนะคะ ทุกคนเอาแบบ ยังอ่อนๆนะ เพราะว่าเส้นมันจะได้แบบนุ่มๆไม่แข็งนะ มันจะแบบไม่เป็นแท่งยาวๆนะคะ โอเค พอเวลาเราตัดอะไรให้มันแบบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเป็นการฉีกให้เป็นเส้นๆนะ โอเค วันนี้ก็ต้องขออภัยในเสียงที่มันแบบ ไม่ค่อย ออกมาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเจ็บคอมากวันนี้เราพากไปหลายคลิปมาก หลายวันแล้วแหละที่เราพากหลายคลิปแบบนี้ โอเคค่ะ พอเราฉีกไปนานๆนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยได้แบบกองใหญ่มาก แต่อยากจะบอกว่าเวลาที่เราแบบทำเนี่ยคือนานมากเหมือนกันนะคะ ทุกคนใครที่อยากเอาไปเล่นตามต้องอดทนนิดนึงนะ เส้นมันก็อาจจะใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าใบตองเนี่ยถ้าเราฉีกให้มันแบบเล็กถี่ๆมันไม่ได้มันจะขาดหมดเลยนะคะ เราก็เลยยอมให้มันเส้นใหญ่ไปบ้างก็ได้เดี๋ยวเรามาผสมน้ำยาขนมจีนกันดีกว่าค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมีเป็นน้ำยาขนมจีนแบบหวานแล้วก็เป็นแบบน้ำเป็นยังไงวะ เป็น เขาเรียกอะไรแล้ววะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไตปลาหรือเปล่านั่นแหละของที่มันเป็นของภาคใต้นะคะ เราจำชื่อไม่ได้เราทุกคนเป็นคนใต้แท้ๆแต่จำไม่ได้ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ก็ใส่ให้แบบ มันยังแบบพอละคุณนะคะ ยังมีเนื้อดินอยู่นะ เราจะเอาเป็นดินละเอียดแล้วก็เป็นดินร่วนสีดำนะคะ มาผสมเพื่อให้มันแบบเกิดสีที่แตกต่างกัน ส่วนใครที่แบบมีดินเหมือนกันก็เอาแบบน้ำสีเดียวก็ได้ไม่ต้องแบบสองสีเหมือนเรานะคะ ส่วนวันนี้ที่เราทำเป็น2รสนะคะ เพราะว่า2รสชาติ เพราะว่าเราอะมีหม้อไอ เป็นที่หม้อดินเผาอะมันมีอยู่2ใบ เราก็เลยทำน้ำ2รสชาติก็ได้ เราก็เลยทำออกมาเป็น2รสชาติ ส่วนในเครื่อง ส่วนในหม้อดินเผาไอชุดเครื่องปั้นดินเผาเนี่ย เราได้ซื้อมานะคะทุกคนไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรนะ โอเคค่ะ พอเราทำการใส่น้ำเลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราไม่ต้องบอกทุกคนนะคะ ว่าต้องทำยังไง ขั้นตอนต่อไปก็คือการคนนะคะ ทุกคนก็คือคนให้เข้ากันกันเลยนะคะ คนจนกว่าเนื้อมันจะ เข้ากันดีนะคะเสียงเราเริ่มกลับมาแล้วค่ะทุกคน <coughs> เสียงกลับมาแล้วอุ๊ยช้อนจม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะนำ เราจะบอกก่อนนะ เราจะไม่ใส่ไปเลยนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าน้ำมันจะซึมเข้าไปในดินเราก็เลยนำถุงนะคะ ถุงเป็นถุงพลาสติกเนี่ยมาห่อนะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะว่าต้องทำยังไง ส่วนใครที่แบบ อยากทำตามนะคะ ไม่ต้องเอาถุงมาก็ได้นะ เพราะว่าเราเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะแบบ ใช้เป็นแบบเป็นถ้วยอะไรก็ได้นะ ที่มัน อาจจะไม่ใช่เป็นหม้อปั้นดินเผาที่เราซื้อหม้อปั้นดินเผามา เพราะว่าเราอยากให้แบบร้านขายของของเราเนี่ยดูสะอาดขึ้นดูดีขึ้นนะ ส่วนใครที่อยากเล่นตามก็คือเอาใส่เป็นแก้วอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นหม้ออะไรแบบนี้มาลงทุนอะไรขนาดนั้นก็ได้นะคะโอเคค่ะพอเราใส่ถุงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็นำไอ้น้ำยาเนี่ยมาเทใส่ในหม้อเลย แต่จะบอกว่าก็คือแบบ texture ก็คือได้อยู่นะทุกคน พอเวลาเราใส่น้ำยาแบบเป็นแบบไตปลาไปแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไอตัวเป็นน้ำพริกหวานเนี่ยมาใส่อีกหม้อหนึ่งเหมือนกันนะอันนี้คือเราผสมเหลวจนเกินไปนิดนึงนะคะ เราก็เลยนำดินเนี่ย โกยใส่มานิดนึงนะคะ เพื่อให้แบบน้ำเนี่ยมันดูเยอะขึ้น แต่เราก็สุดท้ายเราก็ใส่น้ำเพิ่มไปอีกนะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันมีปริมาณน้อยเกินไปเราแบบต้องการน้ำสักนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันจะได้แบบ เวลาตักไปเนี่ยมันจะดูแบบเป็นน้ำขนมจีนมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค พอเราใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปตัดถุงกัน เพราะว่าถุงเนี่ยมันแบบมันเย้ยเกินไปอะทุกคนมันไม่สวยนะคะ เราก็เลยตัดรอบๆเลยนะ ตัดทั้งสองหม้อเลยนะคะ ทุกคนไม่ใช่ตัดหม้อเดียวอยู่นะ โอเคค่ะ พอเราตัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดแล้วมันก็ดูสวยแล้วนะ เราก็จะทำการดึงให้ตึงนะคะทุกคนเพื่อให้แบบ มันดูสวยแล้วก็ดูเรียบร้อยดูสะอาดมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้หนังยางเนี่ยหนังยางมารัดขอบหม้อนะคะ แต่ขั้นตอนนี้เราไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนว่าเราถ่ายวะ อาจจะเป็นตอนหลังหรือไม่ได้ถ่ายก็ได้นะ ขอโทษด้วยนะคะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาตัดหม้อตัดถุงอีกหม้อหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันสวยเหมือนหม้อแรกเลยค่ะ โอเค พอเราตัดทั้งสองหม้อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราไม่ได้ถ่ายทุกคนเห็นแหละแต่ตอนที่เราใช้หนังยางเนี่ยรัดปากหม้อนะคะ ที่ให้มันดูสวยขึ้น แต่ไม่เป็นไรนะคะ หวังว่าทุกคนก็น่าจะทำได้แหละเนาะ โอเค นี่เห็นไหมมันจะเห็นได้ว่าเราอะรัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค นี่ก็คือแบบเตรียมที่จะขายนะคะ เราแอบใส่แบบทำเป็นเนื้อปรุงเนื้อปลาใส่เป็นเนื้อปู ใส่เป็นเนื้อกุ้งอะไรใส่ลงไปนะคะ ขนมจีนของเราเห็นไหมมันจะคล้ายมาก มันไม่ได้คล้ายหรอก คล้ายเป็นหมี่หยกมากกว่านะ ส่วนตัว อันนี้ก็จะเป็นจานนะคะทุกคน เราก็นำเส้นขนมจีนนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปแบบจุกๆเลยนะ แล้วก็เรามาเปิดหม้อของไอ ตัวน้ำยากัน เราจะใส่ทั้งสองรสชาติลงไปเลยนะคะ ทุกคนในจานเดียว เราจะเอาแบบผสม เราจะเอาแบบ น้ำพริกหวานกับน้ำไตปลาลงไปเลยนะ จานลงไปแบบจุกๆเลยจ้า โอเคค่ะ พอขนมจีนเราใส่อะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำช้อนมาใส่ไว้เลยเพื่อที่จะแบบเตรียมกินนะ แต่ไม่ได้กินจริงๆนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ตกแต่งด้วยแบบใบไม้ เพราะว่ามันแบบขนมจีนเนี่ยเราจะต้องมีเป็นผักกินด้วยนะคะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะลองทำแบบใส่ถุงดูบ้างมันจะได้ดูแปลกใหม่ไปอีกนิดนึง อันนี้เราก็จับเส้นเนี่ยใส่ในถุงเลยนะคะ ก็จะแบบจุกๆไปเลยสิคะทุกคน ใส่ไปเลยนะคะ แต่เราไม่น่าเหลือไปเลย มันดูแบบไม่เต็มเลยนะ โอเค อันนี้ก็คือน้ำยาที่เหลือนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใส่ในถุงเหมือนกัน เราก็จะตักใส่ไปเลยนะคะ ให้เต็มๆจุกๆไปเหมือนกัน <laughs> โอ้ยวันนี้ใช้คำว่าจุกๆเยอะมาก นี่เราก็คนๆให้มันแบบเข้มข้น เอาจริงๆนะ เหมือนปลาร้าเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไตปลามันก็คือคล้ายๆกับปลาร้าเลยเนาะ นี่ค่ะ ก็คือตักไปเลยนะคะ ตักใส่ถุงไปเลย เราจะตักทั้งสองรสชาติลงไปเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นได้ชัดเจน โอเคค่ะ พอเรา ตักไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่ถุงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการผูกถุงนะคะ แล้วไอเนี้ยคือมันจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยตะกุกตะกะมากเลยในการผูกถุงนะคะ เพราะว่าลมมันเยอะเกินไป ลมน้อยเกินไปก็คือไม่เท่ากันนะทุกคน เราก็เลยเอาประมาณนี้พอ แล้วเราก็เลยมัดยางลงไปเลยจ้า นี่ก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักอีกน้ำหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกหวาน ก็ทำเหมือนกันกับไอ้ถุงแรกเลยนะจ๊ะ นี่ตอนนี้นะคะก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาจัดวางให้สวยเรียบร้อยกันก่อนเลยนะ อันนี้ก็จะแบบพับถุงเป็นพับครึ่งนะคะ เพื่อมันดูแบบข้าวเหนียวนะคะทุกคน <laughs> คล้ายข้าวเหนียวเลยในการพับนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเอาจานอะไรมาจัดวางนะคะ